เออเรื่องอันข่าวน้องมาร์ตินไหม
อืมน้องมาร์ตินเป็นใครเหรอ
น้องมาร์ตินเป็นเด็ก
เนอะ
ที่มีคนขโมยไปไง
อืมเขาขโมยไปเพื่ออะไรเหรอ
แล้วตอนนี้ ได้คืนแล้ว
เหรอ
แต่เลยติดตามข่าวนี้ก่อนจะเข้ารายการเนี่ย
ดูทีวีด้วย
ทั้งดูทีวี
อืม
ทั้ง Facebook YouTube อยู่เนี่ย
ค่ะ
เราอยากรู้ว่าคนขโมยไปมันเอาไปทำอะไร
อืม
เบื้องแล้วมันเป็น น่าจะเป็นกระเทย
กระเทยยักมีลูก
เออมันบอกว่ามันไม่มีลูก
ค่ะ อืม เขาบอกว่าตอนแก่มาเขาจะลำบากมันต้องหาลูกหาหลานมาเลี้ยง
เออเอาเด็กน้อยไปเลี้ยง
เออ จ้า
เวลาเขาเจริญเติบเขาใหญ่โตมา
จ้า
เขาก็จะได้ตอบแทนบุญคุณ
อ่า
มาเลี้ยงเราตอนในวัยเฒ่าชะแลแก่ชรา
ค่ะ
ที่ตำรวจก็เลยให้ร้องเพลงชาติอยู่
ลองได้บ่
บ่ได้
ประเทศไทย
เขียนหนังสือกะบ่ได้
จ้า อืม
เอาไปมาหูแล้ว
จ้า
เป็นคนเขมร
อืมแม่เพนมี
เป็นคนกัมพูชา
แม่เพนมีข่าว มีรายละเอียดของข่าว
เธอจะเสนอข่าวนี้เลยไหมล่ะ
เสนอ
เพื่อไม่เสียเวลาใช่ไหม
อ่ารวบแล้วกระเทย
เอา เอาว่าไป
คาบขสระยองค่ะ ขออุ้มเด็กน้อยนี่เก้าเดือนเพิ่นบอกว่า ก่อนสบโอกาสลักพาตัวเนี่ยเพิ่นก็อยากมีลูกมีเต้านั่นแหละเพิ่นก็รัก
เออ
ตอนแก่มาจะได้มีคนมาเลี้ยงดู
เออ
อ่าเมื่อคืนนี้ค่ะที่สน.บางนา ทีมงานเพจสายไหมต้องรอดอ่าโดยนายเอกภพนะคะ เหลืองประเสริฐพร้อมเพื่อนบ้านพลเมืองดี อ่าเท้าแตงนี้เพิ่นเป็นเป็นคนลาวอายุห้าสิบสี่ปีเนี่ยเป็น
อันนี้เป็นปูเขาว่านี่
เป็นปู่ของเด็ก
เออ
ทารกวัยเก้าเดือนเนี่ยค่ะ อ่าเข้าพบรองสว อ่าสอบสวน อ่าสน.บางนาเนี่ย
รองสารวัตรสืบสวน
ใช่ค่ะ เพื่อเร่งตามหาหลานน้อยอ่าคนงานไซต์ก่อสร้างโบสถ์วัดบางนานอกนะคะบุคคลอ่าที่มาขออุ้มน้องน่ะ
อืม
ก่อนสบโอกาสอุ้มแล้วก็
เอาไปเลย
หนี อ่าอุ้มมาข้ออุ้มว่าเป็นตาฮัก
ผมไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปเลยเอาไประยอง
เอาไประยองไม่ได้เอาไปเมืองเลย
เออ
นายเอกภพกล่าวว่า ได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้าน เออปู่กับย่าของน้องก็รีบช่วยกันตามหา อ่าที่ถูกคนงานก่อสร้างแสดงว่านายอันเนี้ยเราเป็นกระเทยก่อสร้างอยู่หั่นนำเด้
แกมาอุ้มอยู่เรื่อย
เออเราเราก็มาอุ้มแล้วเราก็จะคิดในใจว่าเออ
คิดในใจโอ้เด็กน้อย
สิวางแผนไว้นานแล้วแหละ
จำมั่มดีแท้
เป็นตาฮักแท้
กินยาสร้างอัน
เอ
ตาคุณสัมฤทธิ์บ่สิว่าเด้
อ ค่ะ เราก็เลยแวบมา
อืม
คือยังมีลูกมีหลานด้วยค่ะเท่าแกมาแล้วไพ่สิเลี้ยงเนาะเราก็แวบไปเราบ่ได้คิดว่า
อืม อืม
เออเราสิทึกจับ
มันสิผิดกฎหมายบ่
ติดคุกผิดกฎหมายบ่
อ่า
อ่าความคิดแวบมาก็เลยอุ้มไปค่ะ
อืม
พฤติกรรมคนงานคนเนี้ยเพิ่นก็มาเล่นมายังอยู่เป็นสัปดาห์พุ่นแหละมาเล่นจนพ่อแม่เขาบ่คิดอีหยังอะค่ะ
อืม
มาข้ออุ้มมายอก
จนไว้ใจ
เออ บอกว่าสิพาไปร้านสะดวกซื้อเด้ตอนอุ้มไปฮะนะ
อืม อืมอืมอืม
อืมแต่ก็ให้ไปเลยให้ไประยองค่ะบ่ได้ให้ไปเลย
<laughs> เอาอีกแล้ว
ซึ่งตลอดทั้งเวลาพลเมืองดีก็ หานำห้าได้ค่ะพวกปูพวกยาก็นำห้าจากการตรวจค้นภายในห้องพักกระบพบ อ่าบ่พบเด็กน้อย ได้พบว่าได้มีการเตรียมกระเป๋าของใช้ส่วนตัวของเด็กน้อยแล้วแหละ เออที่เตรียมที่เตรียมไปนำอยู่แต่เนื่อง
ได้ทุกอย่าง มีแป้ง แพมเพิร์ส
แต่เนื่องจากว่าน้องอ่ะ อ้วน
อืม
เลยเอาไปไม่ได้พวกของใช้เด็กอ่ะ จะเป็นอุปสรรคในการเดินทาง
ความหมายว่าทึ่งกระเป๋าทึ่งหยังมันสิยาก
อืม เออเพิ่นก็เลยบอกเอาไปนำเด้
ถ้าอุ้มเอาแต่เด็กมันจะง่ายอืม
ค่ะ ได้เตรียมการไว้แล้วแหละ
อืม
ก็เลยเอาไปไม่ได้เพราะน้องก็ตัวอ้วน
อืม
เออเป็นอุปสรรคในการเดินทาง
แบกบ่ไหว
แบกบ่ไหว เพิ่นก็เลยเอาแต่น้องไปค่ะ อ่าแล้วทีมงานก็ตามเร่งตามผู้ก่อเหตุนะคะต่อมามีรายงานแจ้งว่าพลเมืองดี พบว่าชื่อนายน้อย นั่งอุ้มเด็กอยู่บนรถตู้มุ่งหน้าจะไปจังหวัดระยอง
อืม ระยอง
ค่ะล่าสุดก็สามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ เป็นชาวกัมพูชากระเทยไทยกัมพูชาค่ะพี่น้อง
อยากมีลูก
อยากมีลูก เพราะฉะนั้นคนที่ยัง บ่มีลูกมีเต้า
เฮ็ดจังไดก่อน
ให้เอารากสามสิบพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ไปกิน
บ่ให้ไปเอาเมียก่อน
เอาไปเอาเมียก่อนอื่นเอาเมียก่อนใช่ไหม
เออ ไปเอาเมียก่อน
อืม
ถ้าทำแล้วไม่ติดยังไงก็รากสามสิบไปกิน
ไปเอาเมียแล้วต้องทำอะไร
จุอ้า
<laughs>